คันนี้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ อี สามร้อย Hybrid BlueTEC นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับคันนี้นะครับ ลูกค้ามาจากอยุธยานะครับ เครื่องไม่หมุนนะครับเครื่องน็อก นะครับมันหรือยกเครื่องออกมามาตรวจสอบดูว่าเป็นอะไรนะครับตอนนี้เราเราเจอและเราเราพบสาเหตุหลายๆอย่างนะครับก็ น่าจะเกิดจาก น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องหายแล้วก็แล้วก็น้ำแห้งนะครับอันนี้มาดูนี่มาดูนี่ นี่ อันนี้นะครับนี่ที่ที่เห็นอันนี้คือฝาสูบนะครับเปิดฝาสูบขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ไอ้ส้มๆนี่คือน้ำน้ำส้มๆนะ สีส้มๆนี่คือน้ำเข้านะครับเท่ากับว่าประเก็นฝาสูบแตกนะครับ ครับ ดูตัวนี้นะครับ นี่ชาร์ปนะ นี่ ชาร์ปเป็นรอยนะครับ มาดูตัวนี้ นี่ ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงเป็นรอยนะครับ
ค่ะคุณขาตอนนี้ออกไปเวลาสิบห้านาฬิกาขอแนะนำและ
อันนี้มันคืออะไรอะ
ชาร์ปละลาย
ศิลปะวัฒนธรรมทั้งหมดในชีวิตที่ชุมชนสวัสดีค่ะ
น้ำละลาย
ครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอู่ซ่อมรถเบนซ์บางกรวยนะครับอู่เป้บางกรวยนะครับเรา ซ่อมรถเบนซ์ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็น service A B C นะครับหรือเช็คระยะ ต่างๆนะครับระบบเซ็นเซอร์ระบบไฟนะครับยินดีให้บริการนะครับมีอะไรก็โทรหาเราได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม ห้า หก หก ห้านะครับขอบคุณครับ